ช่วงนี้ฝนตกดีดีจ้ะมื้อนี้ก็ตกอีกแล้วจ้ะยังตกลิ้นอยู่แม่ๆอยู่จ้ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อกับน้าหนุ่ยคนผู้ให้ใหญ่จมกะเก่งจ้ะพี่น้องเบื่ออาหารจ้ะพี่น้อง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมามีแต่เนื้อหมูคนอีหยังกินหมูได้กินได้กินดีอีหลีค่ะเมนูประจำของน้าหนุ่ยกับหมูจิ้มหมูจิ้ม จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มนั่นแหละค่ะพี่น้องกินได้กินดีค่ะจนว่าลางเทื่อก็งึดเจ้าของว่าป๊าดคือมากินเมนูเก่าได้คักแน่แท้แต่ว่ามื้อนี้ร่างกายบอกว่าพอแล้วฉันพอแล้วว่าซั่นจ้ะ มันสั่งการเองจ้ะพี่น้องน้าหนุ่ยก็เลยรู้สึกว่าฉันต้องการเนื้อปลาฉันต้องการเนื้อปลาตื่นแต่เช้าจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไปตลาดสดที่ไปเช้าๆเพราะว่าน้าหนุ่ยเข้าใจว่าเนื้อปลาตอนเช้าๆมันน่าสิสดกว่าช่วงบ่ายๆน้าหนุ่ยก็เลยฝืนสังขารเจ้าของไปตลาดสดยามเช้าๆจ้ะพี่น้องไปมาแล้วก็ว่าสิมานอนต่อแต่สุดท้ายนอนก็บ่ได้จ้ะพี่น้องเพราะว่าไปแล้วมันบ่พร้อมนอนแล้วจ้ะมันร้อนเหงื่อแตกเปียกเป็นน้ำไปหมดน้ำเสือน้ำผ้าน้าหนุ่ยก็เลยว่าไหนๆก็ตื่นแล้วก็เลยมาเตรียมข้าวเตรียมของไว้เลยเนาะจ้ะเนาะ เว้าถึงเมนูประเภทปลานี่น้าหนุ่ยบ่ค่อยถนัดจ้ะบ่ได้เฮ็ดกินมาโดนโดนแล้วส่วนมากกับข้าวที่น้าหนุ่ยกินอยู่ประจำก็ส่วนหนึ่งสิเป็นกับข้าวสำเร็จแล้วกับเฉพาะวันหยุดค่ะบางอาทิตย์น้าหนุ่ยก็เฮ็ดกินเองจังซี้นะ อันนี้มาถึงบ้านเรียบร้อยน้าหนุ่ยก็เตรียมล้างผักล้างทุกอย่างที่ซื้อมาจากตลาดนั่นนะคะอันนี้ก็เป็นเครื่องที่ส่วนสิใส่ต้มยำสำหรับมื้อนี้น้าหนุ่ยก็เตรียมใส่กะละมังไว้เรียบร้อยและล้างแล้วเรียบร้อย เครื่องต้มยำของเฮาก็สิมีพื้นฐานทั่วไปก็ข่าตะไคร้ใบบักกูด นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมีผักหอมเปรย์ ขาดบ่ได้สำหรับต้มยำน้ำใสของน้าหนุ่ยก็คือ ใบกระเพรามันสิช่วยเพิ่มรสชาติเวลาซดน้ำนะพี่น้องมันสิบ่รู้อะน้าหนุ่ยรู้สึกว่ามันแซ่บมันหอมกว่ากัน ถ้าบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังค่ะสำหรับผู้ใดที่เพิ่นบ่มักเพิ่นบ่ใส่เพิ่นก็แซ่บคือกันแต่ว่าน้าหนุ่ยอะมัก อันนี้ก็สิเป็นเห็ดจ้ะพี่น้องเห็ดเฟืองบ้านเฮาหั่นล่ะ แพงอยู่เด้จ้ะโลละ150น้าหนุ่ยหยิบมา บ่ถึงโลดอกค่ะเพิ่นสั่งให้70 บาท ก็ได้หลายเติบค่ะแต่ว่าดอกมันเป็นตากินตากินเว้าถึงเห็ดเฟืองบ้านเฮาแต่กี้มันบ่ได้ซื้อดอกคันอยู่บ้านสมัยแต่น้อยๆไปหาเก็บเอานำกองเฟืองเฮาหั่นล่ะเพราะว่าแต่ละปีนี่เพิ่นนั่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังไว้แล้วเพิ่นก็สิเก็บเฟืองไว้เป็นกองเป็นกองเนาะเห็ดมันก็สิออกธรรมชาติของมันนั่นล่ะค่ะก็พอได้กินอยู่แต่ว่ายุคสมัยนี้มันบ่คือเก่าค่ะบ่มีแล้ว เดี๋ยวนี้เกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็ อัดเป็นไอ้ก้อนๆผู้ลางคนเพิ่นก็เอาไปขายผู้ลางคนเพิ่นบ่อัดเป็นก้อนเพิ่นเผาถิ้มโลดจ้ะทางบ้านน้าหนุ่ยเพิ่นเฮ็ดแบบนั้น อันนี้น้าหนุ่ยก็หั่น เห็ดหั่นของทุกอย่าง เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือพระเอกของเฮาสำหรับมื้อนี้เนื้อปลากระพงขาวพี่น้อง มันมีกระพงขาวกับพงแดงเนาะแม่ค้าเพิ่นบอกแต่ว่ามื้อนี้เพิ่น มีกระพงขาวเพิ่นก็เลยแนะนำ ว่าเมนูต้มยำอันนี้ก็เหมาะซั่นจ้ะน้าหนุ่ยก็ ก็เลยเอาตามที่เพิ่นแนะนำ อันนี้ก็ค้างหม้อแล้วพี่น้อง น้ำก็กะประมาณเอาจ้ะ น้านุ่ยก็กะประมาณเอาประมาณหนึ่งหั่นล่ะ สำหรับหม้อน้านุ่ยก็ใส่หม้อกระทะ กระทะใบนี้สำหรับอันครัวโนนสาวเอของน้านุ่ยนี่ใช้ทุกเมนูเลยจ้ะ ต้มผัดแกงทอดส่วนมากแล้วสิเป็นใบนี้ล่ะ ที่น้านุ่ยเลือกใบนี้เพราะว่ามันใหญ่มันผัดง่ายดีจ้ะ น้านุ่ยก็ใส่เครื่องต้มยำใส่หยังไปทุกอย่าง หม้อเดือดเรียบร้อย น้านุ่ยก็ใส่เนื้อปลากระพงของเฮาลงไปจ้ะ พอดีพอดีพี่น้องตัวหนึ่ง บ่น้อยบ่หลายจ้ะ พอดีกินนั่นแหละ พอดีเต็มหม้อ น้านุ่ยก็ใส่เกลือ ใส่เกลือไปนำจักหน่อยหนึ่ง มันค่อยอันต้มปลา พ่อน้านุ่ยเพิ่นสอนแต่น้อยๆ เพิ่นว่าต้มปลานี่ให้ใส่เกลือค่ะ มันสินัว มันสิบ่คาวว่าซั่นจ้ะ แต่ว่าอันก็สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้น้านุ่ยก็จำพ่อเพิ่นมา เพราะว่าเพิ่นเคยบอกไว้แต่น้อยๆ ไปต้มปลากินอยู่นากับพ่อเพิ่นต้มสู่กิน เพิ่นสอนแต่น้อยๆ อันนี้พอเนื้อปลาเฮาสุกได้ประมาณ 70% น้านุ่ยก็สิใส่อันเห็ดเฟืองนี่ล่ะจ้ะ ใส่เข้าไป เพราะว่าเห็ดนี่มันสิสุกช้าแหน่ น้านุ่ยก็สิใส่ทีหลัง อันนี้ก็ถือเป็นเคล็ดลับของน้านุ่ยจ้ะ น้านุ่ยสิใส่พริกทอด ใส่เข้าไปในน้ำต้มยำของเฮานำ พริกทอดนี่น้านุ่ยขาดบ่ได้จ้ะ น้านุ่ยสิมีติดครัวไว้ตลอด น้านุ่ยเฮ็ดเอาเอง หลังจากนั้นหม้อเดือดอีกรอบนึง ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง น้านุ่ยก็สิใส่ใบกะเพราแล้วก็อันต้นหอม ไอ้ต้นผักชีใบเลื่อยเนาะจ้ะ ใส่เข้าไปก็หอมขึ้นดังโลดละแหม นี่จ้ะ ใส่เข้าไปเฮาก็ตะล่อมตะล่อมให้มันลงน้ำแหน่จักหน้อยหนึ่งค่ะ ถ้าให้หม้อเดือดอีกจักนิดหนึ่ง น้านุ่ยก็ปิดไฟแหละ ขั้นสุดท้ายน้านุ่ยก็สิบีบบักนาวใส่ บีบบักนาวใส่ทีหลังค่ะ เพื่อให้รสบักนาวมันโดดขึ้นมา ให้มันมีความแซ่บความหอมยังคงอยู่จ้ะ อันนี้ก็ถือเป็นเคล็ดลับคือกัน แต่ว่าผู้บางคนเพิ่นก็สิใส่ไปพร้อมกันก็บ่ผิดค่ะ แล้วแต่ของไผของมันเนาะ อันนี้เนาะ หรือบางคนเพิ่นบ่ใส่บักนาว เพิ่นก็สิใส่น้ำบักขามจั่งซี้ก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่มัก บางทีน้านุ่ยใส่น้ำบักขามคือกัน ยามอันที่แบบว่า อันบักนาวแพงๆ ก็เปลี่ยนเป็นบักขามจั่งซี้นะคะเนาะ อันนี้ได้ที่แล้วเรียบร้อย น้านุ่ยก็สิซิมเบิ่งรสชาติเรียบร้อยค่ะ แซ่บพอดีพอดีว่าซั่น น้านุ่ยว่าซิมแล้ว อันนี้น้านุ่ยก็สิตักใส่ถ้วย เมนูต้มยำปลากระพงของน้านุ่ยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับเมนูนี้ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องบ้านทุ่งสะเลเตของน้านุ่ยนำแหน่เด้อ สำหรับเมนูนี้ก็ผู้ใดคิดหยังบ่ออกก็เอาเมนูนี้ไปเฮ็ดกินเด้อจ้าเด้อ มีความสุขหลายๆ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า